เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบหกนาฬิกาสี่นาทีกระทรวงสาธารณสุขแถลงเสียใจแพทย์เสียชีวิตรายแรกติดโควิดจากคนไข้โต๊ะแชร์ขณะพบบุคลากรทางการแพทย์ป่วย สามสิบหก คน กระจายใน สิบสอง จังหวัด สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีราเมศชมจุรินทร์แจงอภิปรายชัดเจนทุกประเด็นมองข้อมูลประเสริฐไม่มีน้ำหนักยืนยันพรรคร่วมรัฐบาลมีความเป็นเอกภาพมั่นใจเสียงไม่แตกขออันวาพูดคุยกันด้วยเหตุผลก่อนออกสื่อ สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทียุทธพงศ์ซัดนายกรัฐมนตรีบอกไม่รู้เรื่องต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวทั้งที่เข้าครม.พร้อมตั้งคำถามหากไม่เข้าครม.แล้วนายกรัฐมนตรีจะเซ็นได้อย่างไร สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสถาบันอาหารเผยโควิดฉุดส่งออกอาหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หดตัวร้อยละ สี่จุดหนึ่ง เหลือ เก้าแสนแปดหมื่น ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุ้นโตร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่ง ทะลุ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านล้านบาท ล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีผู้เสียหายกลุ่มนักดนตรีเข้าร้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอความเป็นธรรมหลังถูกตี๋พระรามสองหลอกให้ส่งซ่อมกีตาร์แต่กลับไม่ได้คืนมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งล้านบาท เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup